อ๋อพี่น้องอีหลาน้อยต้องเถ่าใหม่ตอนนี้
แต่ว่า
โอ้พอได้รองเท้าใหม่พี่น้อง
ไปเอามาหนึ่งสองอันหนึ่งไป
เออ โอ้เก่งเก่ง
ปล่อยนะปล่อยนะ
<laughs>
เอาเด็กเอาไหมอ่ะ
ไปแล้วพี่น้อง สนใจปะครับ สนใจปะ
ย่านปากแตกครับ
<laughs> ไอ้จ้าว่าญาติปากแตกครับพี่น้อง
โอเคอ่ะไป
ไปเลย
ไม่ต้องจับด้วยยังไม่
โอ้พี่น้องได้รองเท้าใหม่ อีหลาน้อยถ่ายขึ้นตากรีแลกร่างกายครับพี่น้อง
เมียเหรอรักเมียเหรอ
<laughs> คุณดูแลหมามิตูนะครับพี่น้องหมามิตูดูแลอีหลาหน่อย อีหลาหน่อยแกล้งแห้งพี่น้องขาแข็งแล้วครับ
ไม่เล่นแต่ว่าเราก็ต้องดูแลไปด้วยค่ะ
ใช่ ฝึกบ่อยๆลูกขาจะได้แข็งไวๆครับโอ้มีหอดไฟ อ่า
ส่งต่อให้พี่เบิร์ดดูนะมันมีจะไปแต่งตัวออกฉากดูต้องดูน้องนะลูก
โอเคค่ะโอเคค่ะ โอ้น้องเถาใหม่มีไฟด้วยค่ะ ไปค่ะลูก โอ้เก่งแฮะพี่น้องเก่งแฮะ ระวังนะคะ นี่ โอ้น้องเถาใหม่ เออ หลังเวทีครับพี่น้องยีลาน้อยถ่ายขึ้นตาที่แลกร่างกายอยู่ ตอนนี้ โอ้ พี่แม่ไม่ต้องห่วงนะครับอีลาน้อยขาแข็งละเด้ออีลาน้อยขาแข็งละครับผม
เราเล่น เวลาจะลง
<laughs> ขึ้นเวทีเลยไหมลูก เออ
ออกหน้าเวทีเลย เห็นไหม
แต่ว่ารองเท้าไม่อีหลาน้อยพี่น้องมีหอดไฟเด้อพุ่นน่ะ
มีสนับเข้าอย่างดีเลย
ขาแข็งละเด้อครับผม ขาแข็งแล้วครับพี่น้อง
เรียนนึงละบอก เดี๋ยวมันก็ชิน ค่อยๆเล่นอย่าเล่นไว้อย่าเล่นเงี้ยค่อยๆเล่นเดี๋ยวมันก็
ค่อยๆนะคะ เออ รอขึ้นฉากนะครับอีหลาน้อยถ่ายขึ้นฉากครับพี่น้องตอนนี้ครับมาเรียกร่างกายครับผม เป็นตะมวนครับพี่น้อง ไอ้จ้าว่าถามไอ้จ้าไอ้จ้าว่าญาติปากแตกกันตอนนั้น <laughs> นี่ นี่เออเออ <laughs> นี่ ไปแล้ว ลูกพ่อนกจ๋าเก่งแห้งพี่น้อง เหนื่อยไหมคะ
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายครับ นี่ไปแล้วพี่น้อง เก่งหลายเก่งหลายพี่น้องเก่งแห้ง ลูกพ่อนกจ๋าเก่งทุกด้านดีพี่น้อง
ออกกำลังกายขา
ออกกำลังกายขาค่ะ